สภาพอากาศของประเทศไทยอัปเดตล่าสุดค่ำของวันที่ 20 สิงหาคม หย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนค่ำคืนวันนี้ จับตา ฝนระลอกใหม่จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 21 สิงหาคมเป็นต้นไป และเตรียมรับมือฝนตกหนักตกนานต่อเนื่อง จนถึงสิ้นเดือนสิงหาคม พายุจะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยหรือไม่ ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งแจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ ปริมาณฝนที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในวันนี้จะมีฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางโดยมีฝนตกหนักบางแห่งที่ภาคเหนือเนื่องจากใกล้กับแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านที่สปป.ลาวเมียนมาและเวียดนามภาคเหนือในจังหวัดเชียงรายได้แก่อำเภอเชียงแสนแม่สายแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่จันอำเภอแม่สวยอำเภอเชียงของป่าแดดเวียงแก่นจังหวัดพะเยาอำเภอเมืองพะเยาภูกามยาวอำเภอปงอำเภอเชียงม่วนอำเภอแม่ใจดอกคำใต้จังหวัดน่านมีฝนตกหนักตั้งแต่อำเภอเมืองน่านแม่จริมเวียงสานาน้อยนาหมื่นจังหวัดแพร่อำเภอสองอำเภอร้องกวางอำเภอเมืองแพร่หนองม่วงไข่เด่นชัยอำเภอลองฝนตกหนักที่เชียงใหม่อำเภอเสมิงอำเภอเมืองเชียงใหม่ดอยสะเก็ดแม่ริมสันทรายสันกำแพงแม่วาง ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือเนื่องจากวันนี้ใกล้กับแนวร่องมรสุมอุตรดิตถ์อำเภอบ้านโคกฟากท่าอำเภอตรอนอำเภอลับแลอำเภอเมืองอุตรดิตถ์อำเภอทองแสนขันพิษณุโลก สุโขทัยมีฝนตกหนักบางแห่งที่สุโขทัยศรีสัชนาลัยสวรรคโลกศรีสำโรงศรีนครอำเภอเมืองบ้านด่านลันหอยคีรีมาศพิษณุโลกอำเภอวังทองเนินมะปรางนครไทย พิจิตรอำเภอเมืองพิจิตรศักดิ์เหล็กวังทรายพูนวชิระบารมีสามง่ามบึงนารางโพประทับช้าง เพชรบูรณ์น้ำหนาวลมเก่าลมสักเขาค้ออำเภอเมืองเพชรบูรณ์หนองไผ่จังหวัดกำแพงเพชรมีฝนที่คลองขลุงคลองลานขานุวรลักษบุรีจังหวัดตากอำเภอแม่สอดอำเภอเมืองตากอำเภอวังเจ้าอำเภอพบพระและอุ้มผางภาคกลางนครสวรรค์อำเภอหนองบัวชุมแสงไผ่สาลีโกรกพระท่าตะโก จังหวัดอุทัยธานี อำเภอบ้านไร่ จังหวัดกาญจนบุรี สังขบุรี ทองผาภูมิ หนองปรือ ศรีสวัสดิ์ จังหวัดสุพรรณบุรี ศรีประจัน อำเภอเมืองสุพรรณบุรี ดอนเจดี อู่ทอง สองพี่น้องบางปะมา นครปฐม กำแพงแสน บางเลน สระบุรี วังม่วง แก่งคอย อำเภอเมืองสระบุรี พระพุทธบาท พระนครศรีอยุธยา อำเภอพระนครศรีอยุธยา นครหลวงบางบาน เสนา ผักไห่ อ่างทอง อำเภอเมืองอ่างทอง วิเศษชัยชาญ ป่าโมก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนน้อยค่ะ ท้องฟ้าส่วนใหญ่จะโปร่ง มีฝนเล็กน้อยที่อำเภอท่าอุเทน นาว่า ศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ส่วนสกลนคร มีฝนเล็กน้อย วานรนิวาส อากาศอำนวย ปริมาณฝนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้จะมีน้อยส่วนใหญ่จะมีฝนด้านหน้าเทือกเขาคือภาคเหนือและภาคกลาง ซึ่งขอให้พี่น้องบริเวณภาคเหนือเตรียมรับมืออาจมีฝนตกมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนภาคใต้มีเมฆฝนก่อตัวได้เล็กน้อยในจังหวัดกระบี่ อำเภอเกาะลันตา จังหวัดพังงา อำเภอตะกั่วป่า สุราษฎร์ธานี อำเภอเมือง อำเภอพุนพิน อำเภอพนม บ้านนาสาร บ้านนาเดิม จังหวัดยะลา มีฝนเล็กน้อยที่อำเภอเมืองยะลา กรงปีนัง บานังสตา จังหวัดนราธิวาส ตากใบ อำเภอเมืองนราธิวาส บาเจาะ ยี่งอ แนวโน้มกลุ่มเมฆฝนที่ก่อตัวในวันนี้จะเป็นฝนเล็กน้อย ไม่มีฝนตกหนัก โดยเฉพาะภาคใต้ ส่วนภาคเหนือมีฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดอุตรดิตถ์และจังหวัดน่าน ในวันที่ 21 สิงหาคมเป็นต้นไปจะเริ่มมีสัญญาณฝนเพิ่มขึ้นเนื่องจากร่องมรสุมจะเคลื่อนลงมาปกคลุมที่ประเทศไทย ในวันนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้และแนวร่องมรสุมมีกำลังอ่อนลง จึงทำให้มีฝนเล็กน้อยในวันนี้ ตกเพียงบางพื้นที่เท่านั้น บริเวณภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองประมาณ20%ของพื้นที่ มีฝนตกในจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ตาก กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-26 องศาเซลเซียส และสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดด้วยความเร็วอยู่ที่ 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังค่อนข้างอ่อน ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองประมาณ40% ของพื้นที่ มีฝนตกในจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ร้อยเอ็ด นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ซึ่งลมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ30% ของพื้นที่เท่านั้น บริเวณที่คาดว่าจะมีฝนได้แก่นครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-26 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 34-37 องศาเซลเซียส ซึ่งลมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองเพียง30%ของพื้นที่ คาดว่าจะมีฝนที่ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 24-26 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองประมาณ30%ของพื้นที่ ได้แก่เพชรบุรี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดพรุ่งนี้ช่วงเช้าประมาณ 23-26 องศาเซลเซียส และสูงสุดประมาณ 33-36 องศาเซลเซียส ซึ่งลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็วประมาณ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองประมาณ20%ของพื้นที่ ในจังหวัดพังงา ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-26 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 32-34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่พังงาขึ้นมามีลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1-2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่ภูเก็ตลงไปมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 1 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่30%ของพื้นที่ ส่วนมากจะอยู่ในช่วงบ่ายจนถึงค่ำ ปริมาณฝนจะตกได้เพียงเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าพรุ่งนี้ 25-27 องศาเซลเซียส สูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป 21 สิงหาคม ไปจนถึงประมาณวันที่ 26 สิงหาคม ปริมาณฝนจะเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่ง เนื่องจากบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เคลื่อนจากตอนบนลงมาตอนกลางของประเทศไทยแล้วค่ะ เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ตอนกลาง จะเป็นแนวร่องมรสุม ส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พรุ่งนี้จะเริ่มมีกำลังปานกลางจนถึงค่อนข้างแรง พัดเข้าปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทย ประเทศไทยจะเริ่มมีสัญญาณฝนเพิ่มขึ้นเป็น60%-80%ของพื้นที่ ตั้งแต่วันที่ 21 สิงหาคมเป็นต้นไป อัปเดตลมระดับฐานเมฆสูงจากภาคพื้นดิน 750 เมตร ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญ ชี้วัดว่าบริเวณประเทศไทยจะมีฝนมากน้อยขนาดไหน ระหว่างวันที่ 20-21 สิงหาคม ทิศทางของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ หรือลมระดับฐานเมฆที่นำพาความชื้นมาปกคลุมประเทศไทยนั้น ยังมีทิศทางค่อนข้างอ่อน และมีทิศทางค่อนข้างแปรปรวน มีทั้งลมตะวันตกเฉียงใต้และลมใต้ ความชื้นจึงน้อยในวันที่ 21 สิงหาคม ช่วง 22 สิงหาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ลมระดับฐานเมฆจะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นและคาดว่าลมดังกล่าวจะเหนี่ยวนำเอาความชื้นจากมหาสมุทรอินเดียทะเลอันดามันอ่าวไทยเข้าปกคลุมประเทศไทยสังเกตว่าหย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนผ่านหัวเกาะลูซอนลงสู่ทะเลจีนใต้วันที่ 23 สิงหาคมและเริ่มทวีกำลังแรงขึ้นทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้คือลมระดับฐานเมฆพัดไปเลี้ยงพายุดังกล่าวเมื่อพายุเคลื่อนมาที่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางจะทำให้ร่องมรสุมพาดผ่านที่ภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกตอนบนและภาคใต้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงพายุลูกนี้อาจทวีกำลังแรงเป็นดีเปรสชันและพายุโซนร้อนได้ซึ่งจะเคลื่อนตัวต่ำลงเข้าสู่แนวร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศไทยพายุลูกนี้จะเคลื่อนขึ้นฝั่งในบริเวณประเทศเวียดนามประมาณวันที่ 26 ไปจนถึง 27 สิงหาคมและยังไม่อ่อนกำลังลงมากนักเมื่อเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยจะทำให้เกิดฝนตกหนักตกนานภาคใต้ตอนบนภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำเมื่ออ่อนกำลังลงจากพายุดีเปรสชันจะเคลื่อนตัวมาที่บริเวณประเทศสปป.ลาวและอ่อนกำลังลงประเทศไทยจะมีความชื้นเข้ามาปกคลุมในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นและเกิดฝนตกหนักระหว่างวันที่ 24 ไปจนถึง 29 สิงหาคมหลังจากนั้นหย่อมความกดอากาศต่ำลูกใหม่เคลื่อนมาใกล้บริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางบริเวณทะเลจีนใต้ทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กลับมาพัดแรงอีกครั้งฝนจึงตกแช่ตกนานต่อเนื่องไปจนถึงประมาณวันที่ 3 สิงหาคมจากทิศทางของลมและมีการก่อตัวของพายุลูกใหม่เป็นลูกที่ 3 ก่อตัวบริเวณฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์อีก 1 ลูกและบริเวณทะเลอันดามันตอนบนอีก 1 ลูกค่ะ ฝนสะสมที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยจากโมเดลของ ECMWF คาดการปริมาณฝนที่เกิดขึ้นในค่ำคืนวันนี้จะเป็นฝนเล็กน้อย พื้นที่ใดมีสีแดงจะมีฝนตกหนักและสีเหลืองฝนตกบางๆเบาๆจนถึงค่อนข้างหนัก บริเวณภาคเหนือตอนล่างจะมีฝนที่กำแพงเพชรพิจิตรและเพชรบูรณ์โดยเฉพาะจังหวัดพิจิตรตั้งแต่อำเภอบางมูนาคโพทะเลบึงนารางดงเจริญจังหวัดกำแพงเพชรอำเภอคลองขลุงขานุวรลักษบุรีจังหวัดนครสวรรค์ภาคกลางตั้งแต่ชุมแสงหนองบัวไผ่สาลีอำเภอเมืองโกรกพระพยุหคีรีจังหวัดลพบุรีจะมีฝนเกิดขึ้นที่สะโบดโคกสำโรงลำสนธิท่าหลวงท่าวุ้งอำเภอเมืองลพบุรีส่วนฝั่งตะวันตกจังหวัดอุทัยธานีอำเภอหนองขาอย่างจังหวัดชัยนาทอำเภอวัดสิงห์หนองมะโมงมโนรมอำเภอเมืองชัยนาทและสัพพยาจะมีฝนตกหนักช่วงประมาณ 19 นาฬิกา จังหวัดอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีนครปฐมปทุมธานีจะมีฝนตกหนักช่วง 19 นาฬิกาโดยเฉพาะที่สุพรรณบุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาผักไห่เสนาบางบานลาดบัวหลวงจังหวัดปทุมธานี สามโคก อำเภอเมืองปทุมธานี ลาดหลุมแก้ว จังหวัดนครปฐม กำแพงแสนบางเลน จังหวัดสระบุรี พระพุทธบาท โคกตูม จังหวัดลพบุรี ตั้งแต่อำเภอเมืองลพบุรีท่าวุ้ง ฝนจะตกหนัก ส่วนจังหวัดกาญจนบุรี และราชบุรีจะเป็นฝนเล็กน้อยค่ะ ฝนส่วนใหญ่จะอยู่ที่สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรีมีฝนเล็กน้อย ชัยนาท อุทัยธานี นครสวรรค์มีฝนตกหนัก ลพบุรี สระบุรีฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกหนัก ส่วนลพบุรีมีฝนตอนล่างของจังหวัดลพบุรีค่ะ 9 นาฬิกาภาคกลางจะมีฝนเกิดขึ้นค่ะ จนถึงประมาณ 23 นาฬิกา ส่วนวันพรุ่งนี้วันที่ 21 สิงหาคม บริเวณภาคกลางและภาคเหนือ ปริมาณฝนอาจเกิดขึ้น และตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะภาคกลางด้านหน้าเทือกเขา นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สุพรรณบุรี ฝนจะตกหนักมากกว่าฝั่งตะวันออกค่ะ บริเวณภาคกลางในช่วงวันที่ 20 จนถึง 21 สิงหาคม อาจมีฝนตกหนักจากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคเหนือในวันที่ 21 สิงหาคม ฝนจะตกในช่วงบ่ายจนถึงค่ำ โดยปริมาณฝนจะเกิดขึ้นที่ภาคเหนือตอนล่าง พิษณุโลก กำแพงเพชร ตาก พิจิตร เพชรบูรณ์ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน ฝนจะตกตอนล่าง และช่วงดึกๆของวันที่ 21 ฝนจะเคลื่อนตัวไปปกคลุมที่ภาคเหนือตอนบน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ เชียงราย เตรียมรับมือพิษณุโลก เพชรบูรณ์จะมีฝนตกหนักช่วงดึกของวันที่ 21 ส่วนค่ำคืนวันนี้จะมีฝนได้เล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในค่ำคืนวันนี้ปริมาณฝนค่อนข้างน้อยค่ะ พี่น้องที่จะออกกรีดยาง ค่ำคืนวันนี้ในจังหวัดนครราชสีมา อาจมีฝนได้บางเบา ส่วนจังหวัดชัยภูมิจะมีฝนที่อำเภอเมือง อำเภอบำเหน็จนรงค์ จตุรัส บ้านเข้า เนินสง่า จังหวัดนครราชสีมาอาจมีฝนที่บัวใหญ่ ประทาย โนนสูง พิมาย สูงเนิน สีคิ้ว ด่านขุนทด อำเภอเมือง โชคชัย จักราช เฉลิมพระเกียรติ วังน้ำเขียว ฝนจะตกในช่วงประมาณ 19 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกา หลังจากนั้นปริมาณฝนจะลดลง ช่วงประมาณ 1 นาฬิกาจะมีฝนบางเบาที่จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร และนครพนม เป็นฝนเล็กน้อยกระจายตัว อำเภอพรเจริญ ศรีวิไล บุงคล้า เซกา บึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ วานอนนิวาสอากาศอำนวย คำตากล้า บ้านม่วง จังหวัดสกลนคร นครพนม บ้านแพง นาทม ศรีสงคราม นาว่า โพนสวรรค์ จังหวัดมุกดาหาร มีฝนเล็กน้อยที่อำเภอเมือง ยะโสธร ทรายมูล ป่าติ้ว ศิลาลาด คำเขื่อนแก้ว ยะโสธรได้แก่อำเภอทรายมูล ไทยเจริญ อำเภอเมือง ป่าติ้ว คำเขื่อนแก้ว ร้อยเอ็ด เสรภูมิ สุวรรณภูมิ หนองฮี โพนทราย จังหวัดศรีสะเกษ ศิลาลาด บึงบูร ราศีสไลย ช่วงประมาณ 4 นาฬิกาในวันที่ 21 ฝนจะตกได้เพียงเล็กน้อยที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ช่วงบ่ายของวันที่ 21 ฝนจะตกหนักบางแห่งในจังหวัดชัยภูมิ อำเภอเมือง บำเหน็จนรงค์ ภักดีชุมพล บ้านเข้า จตุรัส เนินสง่า จังหวัดนครราชสีมาช่วงเย็นจนถึงค่ำ ตั้งแต่ด่านขุนทดสีคิ้วปากช่อง ปักธงชัย โชคชัย วังน้ำเขียว อำเภอเมือง โนนสูง พิมาย บัวใหญ่ อำเภอคง พระทองคำ จะมีฝนในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำค่ะ และที่จังหวัดบุรีรัมย์จะมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอเมืองบุรีรัมย์ คูเมืองสตึก อำเภอเมืองบุรีรัมย์ กระสัง พระพราชัย ประโคนชัย จังหวัดมหาสารคาม อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย นาเชือก นาดูน วาปีปทุม จังหวัดศรีสะเกษ สุรินทร์จะมีฝนตกหนักทั้ง2จังหวัด เตรียมรับมือ สุรินทร์จะมีฝนทุกอำเภอของจังหวัดสุรินทร์รวมทั้งศรีสะเกษในวันพรุ่งนี้ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำ ส่วนยะโสธร ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ อุบลราชธานี กาฬสินธุ์ นครพนม สกลนคร เป็นฝนเล็กน้อย ตอนบน บึงกาฬ หนองคาย อุดรธานี หนองบัวลำพู จังหวัดเลย ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา จะมีฝนตกหนักในวันพรุ่งนี้ ช่วงบ่ายจนถึงค่ำ และช่วงดึกจนถึงช่วงเช้า 2 เวลา ตกหนักมากที่สุดที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ภาคตะวันออก ค่ำคืนวันนี้นอกจากภาคกลางจะมีฝนตกหนัก ประมาณ 19 นาฬิกาที่นครนายก ปราจีนบุรีและสระแก้วจะมีฝนตกหนักบางแห่ง อำเภอบ้านนา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี อำเภอประจันตคาม อำเภอเมือง อำเภอนาดี กบินทร์บุรี ศรีมหาโพธิ์ ฝนจะตกในช่วงประมาณ 20 นาฬิกาจนถึง 22 นาฬิกา หลังจากนั้นปริมาณฝนจะลดลง เข้าสู่ช่วงเช้าของวันที่ 21 ใกล้กับแนวชายฝั่งจันทบุรีและตราดจะมีฝนบางเบาค่ะ บ่ายของวันที่ 21 สิงหาคม เตรียมรับมือนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทราฝั่งตะวันออกจะมีฝนตกหนัก จังหวัดชลบุรี พนัสนิคม เกาะจันทร์ บ่อทอง หนองใหญ่ ฝนจะตกหนัก สระแก้ว ได้แก่อำเภอเขาฉกรรจ์ วังน้ำเย็น วังสมบูรณ์ คลองหาด วัฒนานคร อำเภอเมืองสระแก้ว ฝนจะตกหนัก ส่วนพื้นที่สีแดงจะอยู่ที่อำเภอเมืองปราจีนบุรี ประจันตคาม ศรีมหาโพธิ์ บ้านสร้าง ฝนตกหนักบริเวณจังหวัดปราจีนบุรีและนครนายก ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำในวันพรุ่งนี้วันที่ 21 สิงหาคม ฉะเชิงเทราฝนจะตกในช่วงดึกตั้งแต่บางน้ำเปรี้ยว อำเภอเมือง อำเภอฉะเชิงเทรา บางปะกง บางคล้า ราชสาร แปลงยาว ภาคตะวันออกฝนตกไปจนถึงช่วง 1 นาฬิกาของวันที่ 22 สิงหาคม โดยช่วงเช้าจะมีฝนใกล้กับแนวชายฝั่งชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ช่วงบ่ายจนถึงค่ำจะมีฝนด้านหน้าเทือกเขาคือปราจีนบุรี นครนายก สระแก้ว ฉะเชิงเทราค่ะ ภาคใต้ค่ำคืนวันนี้ปริมาณฝนมีเพียงเล็กน้อย เป็นฝนตกปรอยๆใกล้กับแนวชายฝั่งที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย เกาะสมุยเกาะพะงันค่ำคืนช่วง 0 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าวันที่ 21 จะมีฝนตกหนักบางแห่ง หลังจากนั้นช่วงสายๆจะมีฝนลดลง เข้าสู่ช่วงบ่ายของวันที่ 21 จะมีฝนตกหนักที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สงขลา สตูล ฝนจะตกหนักบางแห่งที่เกิดขึ้นจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ทิศทางของลมค่อนข้างแปรปรวน มีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พร้อมกับลมใต้ พัดนำความชื้นมาสะสมอยู่ที่ภาคใต้ หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศไทยตอนกลาง ทำให้เกิดฝนรอบนอกหย่อมความกดอากาศต่ำในวันที่ 22 ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน ฝนจะตกหนักถึงหนักมากในวันที่ 22 สิงหาคม ส่วนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนร่องมรสุมได้เคลื่อนตัวลงมาปกคลุมในช่วงวันที่ 22 ฝนตกแช่ตกนานอาจเกิดขึ้นได้ แนวโน้มปริมาณฝนที่เกิดขึ้นระยะนี้จะเกิดจากร่องมรสุมและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ จับตาช่วงวันที่ 24 สิงหาคม หย่อมความกดอากาศต่ำอาจทวีกำลังแรงเป็นพายุดีเปรสชันเคลื่อนเข้าใกล้บริเวณชายฝั่งของประเทศเวียดนามตอนบน และคาดว่าพายุดังกล่าวจะเคลื่อนขึ้นฝั่งวันที่ 26 ช่วงเช้า เตรียมรับมือฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนด่านแรก และพื้นที่ถัดไปคือภาคเหนือค่ะ ช่วงระหว่างวันที่ 12 ไปจนถึง 29 สิงหาคม ที่ภาคเหนือมีโอกาสเกิดฝนตกหนักบางแห่งจากเส้นทางของพายุที่เคลื่อนผ่าน วันที่ 29 ไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคมจะเหลือฝนเล็กน้อย 1 กันยายนไปจนถึง 3 กันยายน ยังมีร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนจะตกแช่ตกนานบริเวณดังกล่าวค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ